ลงทุเรียนจีน ผ่านมาห้าเจ้าแล้ว อันนี้ใหญ่มาก ดูดิ รถมาจากจีนหมด เป็นของคนไทยแล้ว เจ๊แต่ง แต่ก็ไม่แน่อาจจะนอมินี นอมินี นี่ก็จีนเนี่ย มดไหอะไรนะ ปล่อยอิสระเลย
เด็ด มันเดินตามมาแล้ว ไม่เดิน หน้าเหมือนต้นกล้าเลยโห
นี่ดูต้นนี้ แก่มากแล้วยังออกลูกอยู่
เนี่ยเยอะมากเลยอ่ะโหทุเรียน ไม่สนส้มตำไม่สนจะสนทุเรียน
เช็ดปากด้วย
พุทธมณฑลสายสี่เป็นรูปเป็นรูปหงส์
อันนี้ไม่มีลูกเลย มังคุดมีกำลังเพิ่งออก แต่สวยนะสวนนี้นะ
นี่อาคันตุกะโฮมสเตย์ ที่ลงใน ติ๊กต็อก ลงแบบโปรโมทมาก
นู่นเห็นหมอกบนภูเขา
อาคันตุกะเนี่ย เพราะรีสอร์ทเขาจะ
ทาราวิวโฮมสเตย์
มีลำน้ำผ่าน หาดูสายไฟนะคะ
อันนี้
อ๋อนี่ต้นทุเรียนล้ม ทุเรียนหล่นลงมาเปล่า
อุ้ยต้นนี้ดกมากเลยอะ แต่บางต้นก็ไม่ไม่มีนะ มีบ้านนี้สบายเชียว
โอ้หลวงพ่อ บิณฑบาตกลับกำลังกลับวัดค่ะ
มุกดาโฮมสเตย์
ร่มรื่น
บ้านสวนพฤกษา
สองข้างทาง เป็นไปด้วยสวนโอ้ทุเรียนเต็มเลยอีกแล้ว
โอ้ยต้นนี้ก็ดก เฮ้ยแล้วเขามีเสื้อทำไมอ่ะ เขามีเสื้อกันฝนทำไม
วัดเขาบรรจบถึงแล้วนะจ๊ะให้เวลาถึงแปดโมงถ้าถึงก่อนแปดโมงก็มาที่รถ
เนอะ
อ่ามามาลิมาลิคาเฟ่เดี๋ยวดูดิจอดรถบัสตรงไหนอะ ตรงนี้แล้วก็ต้องเดินเข้าวัด
อืมค่ะ
เดินเข้าวัดนะคะเดินตามหลวงพ่อก็ได้ค่ะหลวงพ่อกำลังจะเข้าวัด รถจะจอดอยู่ตรงนี้เพราะรถเข้าไม่ได้แล้ว
ลงมาก็ได้ใส่บาตรเลยอ่ะ
เนอะลงมาก็ได้ใส่บาตรเลย
มี มีคุกใส่บาตรไปพอดีเลย ดีอ่ะ วัดเขาบรรจบนะคะ
ห้ามเข้าค่ะ
ไปไปโบสถ์ทางไหนอะคะ ไปโบสถ์ทางไหนอะคะ แล้วไปสะพานอะไปสะพานทางไหนคะ อ๋อทางโบสถ์เหมือนกันขอบคุณมากค่ะ ไปทางนี้ ดูต้นไม้สิ แบบสูงใหญ่ครึ้มเลยแหละไอ้นี่ยางนานะเนี่ย ดูไม้เคี่ยมก็ไม่รู้ โหยสวยมากเลย ธรรมชาติมาก ถ้าไม่มีทัวร์มาคือเงียบสงบมีแต่เสียงนกร้องเนี่ย นี่น่าจะเป็นโรงฉัน เพราะพระท่านเดินเข้าไปที่นี่ โอ้ยน่ามาอยู่มากเลยอ่ะ อ้าวโบสถ์กำลังซ่อม สุทธปาธิปัญญา สุทธปาธิวิชา สุทธปาธิอาโลโก ใบเสมา เป็นอะไร เป็นอุโบสถไม้นะ แต่ว่าดูแล้วเหมือนจะเป็นเสาปูนนะคะ แต่ว่าทำเป็นไม้อะ ไม่น่าจะใช่ไม้ เป็นเสาปูนค่ะ อันนี้คือลำธารข้างโบสถ์เลยนะคะ ที่เขาถ่ายกับโดรนในคลิปอะอย่างสวย อันนี้ไม่รู้เขาทำอะไรเนี่ย รางอะไรเนี่ย แล้วก็ที่เห็นข้างหน้าก็คือสะพานแขวน เดี๋ยวไปเดินดูสักหน่อย อันนี้กำลังจะไปขึ้นสะพานแขวนเนี่ย อันนี้คือโบสถ์นะคะ สะพานแขวนก็อยู่ข้างโบสถ์เลย เราก็นึกว่าจะต้องเดินไปไกล แล้วก็เดี๋ยวต้องไปต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ โอ้มีคนมา มีคนมาก่อนเราอีกอ่ะ ถ่ายให้ไหมคะ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ชอบต้นไม้ในน้ำ เขาก็ปีนหินไปไงคะ ชอบต้นไม้ในน้ำแบบนี้ ไป ไปจะเจอทุกที่เลยนะ เขาใหญ่เอย แล้วก็ไออะไรอะ น้ำตกทีลอซูก็เจอเนี่ย แตกอะ มันคือต้นอะไรก็ไม่รู้มีลูกด้วย โอ้ย เราจะไป เราต้องลุยน้ำนะแบบนี้ เราต้องลุยน้ำอ่ะ นี่ทางนี้ไต่ไปได้เลย ไม่ต้องลงน้ำ นี่ให้ดูลูกใกล้ๆ อันนี้ต้นอะไร ชอบมากเลยอ่ะ มันแสดงความอุดมสมบูรณ์ของป่าของลำธาร สวยสวย ข้างโบสถ์อีกด้านหนึ่งก็เป็นลอดประตูพญาไม้มงคลอายุกว่าร้อยปี
นี่เดินได้ดีแล้วครับ
ค่ะ ก็คือใกล้ๆกันหมดเลยนะคะ ลุก ขะมรดกแผ่นดิน ใต้ร่มพระบารมี อำเภอมะขาม จันทบุรี ต้นสมพง ต้นสะพุง ไม่ใช่ต้นเลียงผึ้งเหรอคะ หนูเคยไปเห็นต้นไม้ยักษ์ที่อุทัยธานีเขาบอกว่าต้นเลียงผึ้ง นี่เขาเรียกต้นสมพง น่าอยู่มากเลยอะ แต่ไม่เห็นแม่ชีเลย เห็นแต่พระ เนี่ยดู อันนี้ยังไม่ใช่นะ แต่คือต้นไม้ที่นี่คือต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้น ก็คือเขาเลย เขาป่าดงดิบ เดิมๆเลย อันนี้เขาเอาไม้มาค้ำหิน เนี่ยแต่ละต้นดูดิ ต้นไม้ใหญ่มาก
อย่าลืมกระเป๋านะ ไม่ไม่เขายังอยู่
อ๋อ ไม่น่าจะใช่อย่างเดียวกัน น่าจะเป็นต้นสมพงของเขาจริงนั่นแหละ เพราะมันไม่เหมือนต้นไอเลียงผึ้งที่ไปดูที่อุทัยธานี ต้นสมพงหรือสะพุง
นี่ เห็นแต่คอ อ่ะเจ๊เจ๊นะจะเถิบไว้ทางนี้
โอ้มาเจอ คนถ่ายอยู่เต็มเลย แต่พอดูใกล้ๆอ่ะ ลักษณะเดียวกันเลยนะคะ
ประตูวิวา
ตรงภูพรอ่ะ ก็คือเป็นเส้นเหมือนกันเลยอ่ะ ลักษณะเหมือนกันเลย กับต้น เลียงผึ้งที่อุทัยธานี
กลางก็ได้เอาอยู่กลางก็ได้
เหมือนกันเป๊ะ
ทำไมต้องถ่ายกันสองคน ไม่ไม่ไม่ยกอย่างเมื่อกี้เหรอ
เนี่ยเป็นเส้น
อ้าว ไม่ใช่มือเนี่ยมือเนี่ย
ขนาน
ยกขึ้นมาอ๋ออย่างนั้นเหรอ
แต่มันแต่มีความรู้สึกว่าต้นมันแก่มากเลยนะเนี่ย
ของเจ๊เกียงไง
ภูพรไม่ได้แบบว่าใหญ่เหมือนอุทัยธานีนะ แต่ว่าต้นแก่มากอะ
คนก็ได้มาเจ๊
อันนั้นก็ใช่
แปดคนโอบ
ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ ไม่ได้ไปดูพระเจ้าห้าพระองค์ อายุสองร้อยปีกว่า ใช้คนแปดคนโอบ แต่ว่าต้นไอเลียงผึ้งที่อุทัยธานี สี่สิบคนโอบเลยนะ ใช่ ต้นไม้ยักษ์อะแต่ลักษณะคล้ายๆกับต้นที่เราถ่ายเมื่อกี้อะ ดูแล้วมันน่าจะต้นเดียวกันนะ แต่ที่นี่เขาเรียกต้นสมพงกะสะพง อืม แล้วก็มาเจอต้นพวกเฟิร์นป่าก่อนดง ดงปรงหรือเฟิร์น ป่าเนี่ย ก่อนจะถึงต้นพระเจ้าห้าพระองค์ ก็ลักษณะเป็นรากเป็นภูพรเหมือนกันนะคะ ดูแล้วก็ต้นเดียวกันอะ เราไม่ใช่นักพฤกษศาสตร์เนาะเราก็ไม่รู้ แต่ว่าลักษณะเดียวกันเลยอะ เนี่ย ลักษณะเป็นภูพรเหมือนกัน กล้วยไม้ป่ากำลังออกดอกด้วย ต้นใหญ่เลยนะนี่ดู รถจอดให้ซื้อเงาะทุเรียนมังคุด แต่เมื่อกี้ก็มีซาเล้งเอาไปขายนะ ทุเรียนขายไงอะคะ
สามร้อยห้าสิบ
อ๋อ แล้วถ้าเป็นชั่งกิโลมันขายยังไงอะ
ไหนคะ
ถ้าเป็นลูกชั่งกิโลโลเท่าไหร่
อ๋อ แล้วแต่ค่ะว่ามันเออมันจะเป็นทรงแบบไหนค่ะ มันจะมีตรงนู้นก็ซื้อได้นะคะ
กินได้แล้ว ได้แค่สองเม็ด
ไม่มีแล้วเหรอ
ค้ากับแม่ค้าใจดีมาก แถมมังคุดกับ ลองกอง ซื้อพวงมณีโลละห้าสิบบาทเองนะพวงมณีอ่ะ ทางไปวัดเขาบรรจบเนี่ยห่างวัดแค่ประมาณครึ่งโลได้